ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในห้องพักของผมแล้วนะครับ อยู่ที่สวิสแวลเล่นะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอสวนผึ้งนะครับ ห้องนอนที่นี่น่ารักดีเลยอยากจะถ่ายมาดูให้ทุกๆคนได้ดู อันนี้เป็นที่เขาเรียกว่า เหมือนกับ มุมรับแขกนะฮะดูทีวีได้ ของที่โชว์ก็น่ารักดี ดูแบบ ผู้หญิงผู้หญิง <laughs> เจอเตียงผมซะก่อนสาวแตกเลย สีชมพูหวานแหววมีแกะน้อย แต่ก็น่ารักดีนะครับผมว่าดูแล้วก็อบอุ่นดี โต๊ะรับแขกก็โอ้โห โต๊ะนี้แหละครับที่ผมจะใช้แต่งหน้า ห้องน้ำก็โอ้โห ใหญ่ดีฮะเสียงกล้องเลย สวยดีครับ เสียดายที่จะใช้เวลาอยู่ในห้องนี้ได้อีกแค่2 ชั่วโมงก็ต้องออกไปโชว์คอนเสิร์ต แล้วก็ กลับกรุงเทพ
อ๋อ